รายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ระดับทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ตั้งอยู่บริเวณที่ลาดเชิงเขาภูพานคำ ทิศตะวันออกของเขื่อนอุบลรัตน์ มีเนื้อที่ 63 ไร่ เลขที่ 316 หมู่ 2 ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 บริหารงานโดย นายสุเมธสุวอ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม พร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์พลคชา นายเวียงชัยอติรัตนวงศ์ และนายชินกรหงสนิท รองผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามมาตรการ 5 ด้าน มาตรการด้านการป้องกัน มีการประชุมวางแผน ชี้แจงนโยบาย แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู และนักเรียน เพื่อรับทราบนโยบาย และแนวปฏิบัติการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินกิจกรรม และจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในปีการศึกษา 2565 เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม และมีกลไกของการขับเคลื่อนการทำงาน ในรูปแบบของการจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วยนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ด้านวิชาการ เช่น จัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ บอร์ดความรู้ จดหมายข่าว และอื่นๆ ที่มีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข การดูแลช่วยเหลือ จัดให้มีนักเรียนแกนนำ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตอบสนองปัญหาของพฤติกรรมนักเรียน ช่วยเหลือด้านการเรียน และให้คำปรึกษา พร้อมกันนี้ มีการจัดทำโครงการเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกัน และส่งเสริมนักเรียนให้ห่างไกลจากยาเสพติด เช่น โครงการยังสุขยังไม่เสี่ยง โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติด โครงการหน่อแก้วพระพุทธศาสนา บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่ช่วยให้มีความสามัคคี และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่มั่วสุมกับยาเสพติดและสื่อลามกอนาจาร เช่น การเล่นกีฬา การเล่นดนตรี ศิลปะ นาฏศิลป์ คุณธรรม จริยธรรม และกิจกรรมตามกลุ่มสนใจ และมีการมอบเกียรติบัตรและรางวัล กิจกรรมการประกวดห้องเรียนสีขาวที่มีผลการประเมินระดับดีเด่น ประจำเดือนบริเวณหน้าเสาธง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้แก่ห้องเรียนที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีในการขับเคลื่อนห้องเรียนสีขาว มาตรการด้านการค้นหา ทุกห้องเรียนมีการจัดทำข้อมูลเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยครูประจำชั้น 100% พร้อมสรุปผลการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการสรุปผลการประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน SDQ เพื่อนำข้อมูลมาคัดกรอง จัดกลุ่มเพื่อง่ายต่อการค้นหา และแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมดำเนินการติดตามพฤติกรรมของนักเรียน จากการคัดกรองข้อมูลในกลุ่มนักเรียนที่จำแนกออกเป็นกลุ่มที่มีการใช้สารเสพติด และกลุ่มที่มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงขณะอยู่ในบริเวณโรงเรียน ดำเนินการป้องกันและแก้ไขในปัญหาเบื้องต้นตามมาตรการ โดยจะทำการแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ และเชิญผู้ปกครองเพื่อร่วมปรึกษาหารือในการแก้ไขปัญหาของนักเรียน พร้อมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองของนักเรียน และให้ครูที่ปรึกษาประจำชั้น ติดตามสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนต่อไปนอกจากนี้ โรงเรียนมีการประสานงานหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมการสุ่มตรวจสารเสพติดในนักเรียนกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งรายงานการสำรวจ สภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบดูแลการติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา คาทัส มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น จัดให้มีห้องคลินิกเสมารักษ์สำหรับให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบปัญหา มีสมุดบันทึกพฤติกรรมนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์ เพื่อใช้บันทึกการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทำจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ และทำความดี พร้อมทั้งทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม กับผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม ในนักเรียนกลุ่มที่พบว่ามีปัญหาด้านพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนกลุ่มที่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าร่วมการทำกิจกรรม กลุ่มจิตสังคมบำบัดในโรงเรียน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เช่น ตู้เสมารักษ์โรงเรียน ซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณอาคารหนึ่งหน้าห้องคลินิกเสมารักษ์ ช่องทางเพจ Facebook โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม ช่องทางอีเมลโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม ช่องทางอีเมลของกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ช่องทางระบบแจ้งเหตุ MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย เป็นต้น เมื่อกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนได้รับเรื่องร้องเรียนจากช่องทางต่างๆแล้วจะมอบหมายให้ครูฝ่ายปกครองทำหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาต่างๆตามที่ได้รับการแจ้งหรือร้องเรียนเข้ามา นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคมโดยให้คณะกรรมการชุมนุมเสมารักษ์ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ประจำคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษาดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนที่ต้องการรับคำปรึกษาเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดหรือปัญหาด้านพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆโดยคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือและแก้ไขในปัญหาเบื้องต้นรวมทั้งวางแผนการจัดกิจกรรมสังคมบำบัดให้กับนักเรียนตามความเหมาะสมโดยนักเรียนแต่ละห้องเข้าร่วมประชุมรับทราบขั้นตอนการทำงานและร่วมทำกิจกรรมกับคลินิกเสมารักษ์คณะกรรมการสภานักเรียนร่วมกับนักเรียนแกนนำ4ฝ่ายทุกห้องร่วมกันประชุมติดตามและสรุปผลรายงานการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือน มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการดำเนินการจัดทำนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2565 มีการดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้ง มีการดำเนินการจัดห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยตั้งอยู่ภายในบริเวณห้องกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน เพื่อเป็นสำนักงานในการดำเนินงาน และมีห้องคลินิกเสมารักษ์สำหรับใช้เป็นห้องให้คำปรึกษา มีการดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมมือในการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมพิธีลงนามดังกล่าวจำนวน 6 หน่วยงานดังนี้นายอำเภออุบลรัตน์สถานีตำรวจภูธรอุบลรัตน์เทศบาลตำบลเขื่อนอุบลรัตน์สาธารณสุขอำเภออุบลรัตน์โรงพยาบาลอุบลรัตน์และโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม นอกจากนี้ โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาการตั้งท้องในวัยเรียน และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ กิจกรรมการอบรม รักจริงต้องใส่ใจ รักปลอดภัยต้องป้องกัน กิจกรรมการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่กิจกรรมการประกวด To be Number One Idol กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และมีการดำเนินการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนทุกกิจกรรมและโรงเรียนได้นำนวัตกรรมเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในการบริหารจัดการคือ การพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน โดยใช้ UBR Plus Model สู่คนฮู้ผู้ดี วิถีอบร.ซึ่งถือเป็นการพัฒนาการปฏิบัติงาน สู่นวัตกรรม การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม เพื่อให้เกิดสิ่งที่ได้พัฒนาต่อยอดเพิ่มเติม ที่จะส่งผลต่อพฤติกรรมของนักเรียนในทิศทางที่ดีขึ้น โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนาสถานศึกษา ด้วยความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงประโยชน์ต่อผู้เรียนสูงสุด เพื่อเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืนสืบไป